เมื่อวันที่ สามถึงสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายสัญญา หวสุวรรณ รักษาการผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ มอบหมายให้ นายสมเจตประพันธ์บัณฑิต รองผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ เป็นประธานในพิธีเปิด โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ การจัดทำแผนพัฒนาชุมชนดินแดง พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง โดยมีนายเทพฤทธิ์ ธีรรงค์ ผู้ช่วยผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ นายวิชยะสิริชัยเจริญกลผู้อำนวยการฝ่ายฟื้นฟูและพัฒนาเมือง พร้อมด้วยผู้อยู่อาศัย โครงการเคหะชุมชนดินแดง หนึ่ง และ สอง โครงการฟื้นฟูเมืองชุมชนดินแดงอาคารแปลงจี และอาคารดีหนึ่ง ภาคีเครือข่าย และผู้ปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกิจกรรม ณ โรงแรมเลิศธานี อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี
สำหรับการทำแผนพัฒนาชุมชนดินแดงนะคะ มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ เพราะว่าในปัจจุบันนี้และในอนาคตอันใกล้นะคะ ทางชุมชนดินแดงนั้นได้มีการพัฒนาโครงสร้างทางกายภาพ ซึ่งเป็นการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเลยทีเดียว วันนี้พี่น้องชาวชุมชนดินแดงได้แสดงเจตนารมณ์ร่วมกัน ที่จะพัฒนาในมิติต่างๆ อย่างสร้างสรรค์นะคะ ตั้งแต่มิติทางด้านเศรษฐกิจ มิติทางด้านสิ่งแวดล้อม มิติทางด้านการรักสุขภาพ และก็มิติของการอยู่ร่วมกัน และการสร้างสรรค์ภาวะผู้นำในชุมชน
สำหรับในการสัมมนาในวันนี้ก็ อยากจะได้คีย์การ์ดจอดรถนะครับเข้ามาใช้ในชุมชนนะครับเพื่อเข้ามาต่อยอดนะครับจัดสถานที่จอดรถภายในนะครับ แล้วก็เรื่องของโครงการกิจกรรมต่างๆที่มีส่วนร่วมที่ทำให้เด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ย เข้ามาเข้ามามีส่วนร่วมหรือเข้ามาเป็นผู้นำในชุมชนในชุมชนเพื่อต่อยอดต่อไปแล้วก็ในส่วนของปัญหาเรื่องยาเสพติดต่างๆนะครับก็อยากจะให้ทาง หน่วยงานหรือโครงการต่างๆที่ที่ที่มาเสนอกันในวันนี้อย่างเช่นสน.ดินแดงนะครับแล้วก็ทางศูนย์สาธารณสุขศูนย์สี่เนี่ยเข้ามาบูรณาการร่วมกันนะครับจัดโครงการอย่างต่อเนื่องนะครับตลอดเพื่อจะ ทำให้ชุมชนแห่งนี้เป็นพื้นที่สีขาวนะครับปลอดจากยาเสพติดแล้วก็ทำให้ชุมชนเนี่ย น่าอยู่แล้วก็ยั่งยืน
ก็ในนามของสน.ดินแดงนะครับ ก็โครงการที่เราคิดว่าน่าจะเอาเข้ามาหาชุมชนได้ก็คือเป็นโครงการชุมชนยั่งยืน หรือปัจจุบันที่รัฐบาลกำลังทำเป็นนโยบายเร่งด่วนคือโครงการบำบัดยั่งยืนนะฮะ ก็คือคิดว่ามีประโยชน์กับชุมชนเพราะว่าเป็นโครงการที่เกี่ยวกับเรื่องยาเสพติด การที่ชุมชนจะปลอดยาเสพติดได้ก็คือการให้ชุมชนเป็นคนอะไรครับ เป็นคนกวาดบ้านตัวเองให้สะอาดและอีกโครงการหนึ่งที่คิดว่าน่ามีประโยชน์ก็คือโครงการแจ้งข่าว ซึ่งก็เป็นการเอาประชาชนในชุมชนนั่นเองเป็นคนแจ้งข่าวไม่ว่าจะเป็นอาชญากรรมยาเสพติดอะไรเงี้ยเป็นข้อมูลให้กับพวกเรานะครับ ผลประโยชน์ที่ว่าจะได้ไม่ได้คือขึ้นอยู่กับที่ชุมชนเองอยู่ที่ประชาชนในชุมชนนั้นๆว่าคุณจะให้ความร่วมมือกับพวกเราได้แค่ไหน
ทั้งนี้ การอบรมดังกล่าว ได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิมลชอบชื่นชมและคณะ บรรยายให้ความรู้ในหัวข้อ ประเด็นยุทธศาสตร์และกลยุทธ์ของแผนพัฒนาชุมชนดินแดง พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้า ร้อยเจ็ดสิบสอง กำหนดเป้าประสงค์และตัวชี้วัดความสำเร็จตามประเด็นยุทธศาสตร์ของแผนพัฒนาชุมชนดินแดง พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง และหัวข้อ โครงการและกิจกรรมที่รองรับชุมชนดินแดงสามัคคีมีสุข มุ่งสู่เมืองอัจฉริยะ โดยแบ่งกลุ่มย่อย ให้ผู้อยู่อาศัยระดมความคิดเห็นพร้อมนำเสนอ ซึ่งการเคหะแห่งชาติจะนำไปเป็นแนวทางในการพัฒนาชุมชนดินแดงต่อไป